บีพรหมเมตตาพยากรณ์ใจรักดวงดีจักรวาลสันติสุขวันนี้นะคะบีจะมาเป็นตัวแทนในการอธิษฐานจิตสุ่มไพ่ ในการทำนายเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะคะมาดูกันว่าพลังงานบ้านที่อยู่อาศัยของทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนนายทวารบานประตูต้องการสื่อสารอะไรผ่านไพ่สามใบนะคะมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำบ้านที่อยู่อาศัยของคุณนะคะท่านกำลังมีอะไรต้องการสื่อสารกับคุณผ่านไพ่สามใบนี้ค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะกามเทพสื่อรักค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คุณรักคุณอยู่อาศัยกับคนรักครอบครัวและเป็นบ้านที่มีพลังงานที่รักคุณมากๆเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่อยู่อาศัยรักคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณพร้อมที่จะสนับสนุนคุณดูแลคุณเปิดทางเปิดสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะขอให้คุณส่งมอบพลังความรักความปรารถนาดีและพยายามสื่อสารพูดคุยกับบ้านของคุณหรือขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ฉันได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุขบอกไปเลยว่าฉันรักบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้รักฉันบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ฉันรักขอให้ฉันได้มีความสุขมีเงินมีทองมีโชคมีลาภทุกครั้งที่ฉันได้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเปิดทางเปิดสิ่งดีๆ ลูกเป็นลูกรักของเจ้าที่เจ้าทางให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางเปิดความโชคดีให้กับลูกอีกมากมายพยายามพูดสื่อสารกับบ้านของคุณแบบนี้บ่อยๆนะคะเรื่องอะไรปัญหาอะไรที่คุณเจอทุกอย่างจะผ่านไปได้เพราะมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังทวยเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางคอยหนุนหลังคอย support คุณอยู่นะคะบอกเลยบ้านหลังนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆและบ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากๆค่ะต่อไปค่ะว้าวไพ่พระพิฆเนศราชาแห่งโชคบ้านเลขที่อะไรกันคะลองไปซื้อบ้านเลขที่ลองตั้งจิตขอพรเทพเทวดาบ้านหลังนี้ต้องมีคนที่นับถือองค์พระพิฆเนศพระแม่อุมาพระศิวะหรือมหาเทพเทวาอย่างแน่นอนเพราะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาบ้านหลังนี้หรือบ้านที่คุณของคุณนะคะนับจากนี้จะเปิดเส้นทางความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณเปิดความโชคดีให้ความอุดมสมบูรณ์ให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขเป็น มีเงินมีทองประสบความสำเร็จคิดหวังอะไรทำธุรกิจอะไรในบ้านหลังนี้ในที่อยู่อาศัยนี้ก็บอกเลยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะไพ่ราชาแห่งโชคบ้านหลังนี้รักคุณและพร้อมที่จะให้โชคลาภกับคุณขอให้คุณสำนึกบุญคุณขอบคุณบ้านบอกรักบ้านของคุณนะคะแล้วก็พยายามแบบเดินไปตรงไหนก็พูดแต่สิ่งดีๆเอามือแตะผนังแล้วก็บอกฉันรักเธอนะบ้านหลังนี้ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยคุ้มครองคอยเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภอะไรให้ก็พูดไปเลยค่ะพูดสิ่งดีๆเยอะๆค่ะนะห้ามบ่นห้ามตำหนิห้ามหงุดหงิดหรือพูดในในสิ่งที่ไม่ดีให้กับบ้านนะคะมันจะเปลี่ยนพลังทันทีถ้าคุณบ่นอะไร คุณก็จะได้พลังงานนั้นในบ้านหลังนี้เลยนะ บ้านหลังนี้มีพลังมากๆเลยนะ บ้านเจ้าที่เจ้าทางของคุณนี่บอกเลยว่า สุดยอดนะ ช่วงนี้คุณจะได้โชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางท่านให้โชคแน่นอน ไพ่สรุปค่ะ ไพ่เทพพฤหัส เทพพฤหัสก็คือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมาปิดท้ายเลยนะคะ ก็บอกถึง บ้านหลังนี้รักความสงบรักความสันโดษ บ้านหลังนี้คนที่อยู่อาศัยก็เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นบ้านเป็นบ้านของคนที่เป็นนักปราชญ์มีความรู้ มีสติปัญญาญาณ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบให้ความคิดให้เขาเรียกว่าให้คำปรึกษาคนอื่นด้วย ผู้ที่อยู่อาศัยบ้านหลังนี้ และบ้านหลังนี้ดีมากๆเลยนะคะ อนาคตนะคะ บ้านหลังนี้อาจจะไม่ใช่บ้านอีกเอ่อไม่ใช่หลังสุดท้ายของคุณนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้บ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่ หรืออาจจะมีการขยับขยายต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัย หรือมีโอกาสได้ทำพิธีทำบุญบ้านทำพิธีอะไรให้กับบ้านหลังนี้หรือเปล่า ความคิดความฝันของคุณอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสทำบุญบ้าน อาจจะมีโอกาสจัดงานบวงสรวงไหว้เทพเทวดาไหว้ครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คุณคิดแบบนี้หรือเปล่า ว่าถ้าวันข้างหน้าในอีกห้าเดือนข้างหน้าหรือ อนาคตข้างหน้าคุณอาจจะมีการทำบุญบ้าน บวงสรวงจัดพิธีทำบุญอะไรอย่างเงี้ยขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับบ้านหลังนี้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะคิดอยู่นะคะ และคุณก็จะได้ทำด้วยค่ะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหม่ในอนาคตนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรียกคุณเข้ามาฟังไพ่ทั้งสามใบนี้ยืนยันใบแรก เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะ บ้านหลังนี้รักคุณและคุณก็รักบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้จะมีเกณฑ์ให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย อยู่อาศัยแล้วร่มเย็นเป็นสุขเงินทองไหลมาเทมา และบ้านหลังนี้สงบสุขยิ่งสวดมนต์ยิ่งปฏิบัติ ยิ่งว่าเอ่อยิ่งคุณเข้าหาทางบุญกุศลทางธรรมมากเท่าไหร่หรือรักษาศีลได้ เจ้าของบ้านหลังนี้จะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยรักและจริงใจ บีพรหมเมตตาพยากรณ์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามบีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ